สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการใช้เว็บ ออโต้ไลค์ นะครับ อันดับแรกนะครับ ให้เราทำการกดสมัครสมาชิกก่อนนะครับ ทำการกรอกข้อมูลอะไรให้เรียบร้อยนะครับ ของผมผมจะไม่สมัครนะครับ เพราะว่าของผมมันมี ไอ ดี อยู่แล้วครับ เมื่อสมัครสมาชิกเสร็จแล้วนะครับ ให้ทำให้ทำการกดเข้าระบบนะครับ โดยการเอา ไอ ดี ที่เราสมัครมาเข้าระบบนะครับ กรอกชื่อผู้ใช้ที่สมัครมาจากการสมัครสมาชิกนะครับ กรอกรหัสที่สมัครมาจากการสมัครสมาชิกนะครับ แล้วก็ให้เราทำการกดเข้าระบบนะครับ เมื่อเรากดเข้าระบบของเราแล้วครับ จะมาเจอหน้าเลข หน้าเลขของเราคือแพ็กเกจนะครับ ตอนนี้แพ็กเกจของผมยังอยู่คือศูนย์แพ็กเกจนะครับ หรือยังไม่มีวันใช้งานอะไรนะครับ ให้เราทำการเข้าไปที่เติมวันใช้งานนะครับ ระบบเติมวันใช้งานจะมีอยู่สองระบบนะครับ หนึ่งคือระบบเติมวันด้วยโค้ดนะครับ หาซื้อได้จากแฟนเพจนะครับ สองระบบเติมเงินด้วยบัตรทรูมันนี่ครับ หาซื้อได้ตามร้านสะดวกซื้อหรือเซเว่นอีเลฟเว่น หรือซื้อได้จากเว็บเทพทูนะครับ โดยการกดที่นี่ได้เลยครับ เพื่อสั่งซื้อบัตรนะครับ เดี๋ยวผมจะทดลองการซื้อบัตรด้วยโค้ดนะครับ กดสั่งซื้อบัตรนะครับ แล้วเบะบอกแพ็กเกจที่เราต้องการที่จะใช้นะครับ ขอผมขอเป็นแพ็กเกจหนึ่งร้อยห้าสิบก็แล้วกันนะครับ สั่งซื้อ เมื่อได้โค้ดมาจากแฟนเพจเรียบร้อยแล้วครับ ให้เราทำการนำโค้ดมากรอกที่ช่อง ให้เรียบร้อยครับ แล้วกดเติมวันด้วยโค้ดนะครับ เมื่อเติมวันใช้งานด้วยโค้ดเรียบร้อยแล้วครับ ให้เรากลับไปที่หน้าเลขนะครับ จะเห็นเลยนะครับว่าตอนนี้เรามีแพ็กเกจแล้วครับ และวันใช้งานของผมเป็นรายเดือนนะครับ แพ็กเกจของคุณคือหนึ่งร้อยห้าสิบเลยนะครับ จากนั้นให้เราทำไปทำการตั้งค่าเลยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ให้เรากดยืนยันการใช้สิทธิ์นะครับ แล้วกดตกลงกดตกลง จนขึ้นหน้าต่างว่างเปล่านะครับ แล้วให้ทำการปิดหน้านี้ทิ้งไป ขั้นตอนที่สองครับ ให้เรากดรับลิงก์ใช้งานนะครับ ในระบบจะมีภาพบอกครับว่าให้นำลิงก์ตรงนี้ไปใส่ที่ด้านบนนะครับ ให้คัดลอกลิงก์ตรงนี้เลยครับ ไปใส่ที่ด้านบน เมื่อเราคัดลอกลิงก์เสร็จแล้วครับ ให้เราปิดหน้าต่างนี้ทิ้งไป จากนั้นครับ ให้เอาลิงก์ที่เราได้มามาใส่ที่ช่องใส่ลิงก์ใช้งานนะครับ ตั้งค่าจำนวนไลค์ให้ตรงกับแพ็กเกจของเราครับ ตั้งค่านาทีหรือความล่าช้านะครับ เหมือนเวลาเราโพสต์หนึ่งโพสต์หลังจากโพสต์สิบห้านาทีระบบจะไลค์ให้นะครับ เมื่อเราตั้งค่าเสร็จเรียบร้อยครับ ให้เราทำการกดยืนยัน รอสักครู่นะครับ จนว่ามันขึ้นตัวเลขในช่องด้านบนเป็นอันเสร็จสิ้นการตั้งค่าเลยนะครับ จากนั้นนะครับให้เรากลับไปที่ Facebook ของเรานะครับ เมื่อเรากลับไปที่ Facebook ของเรานะครับ ให้เราเข้าไปที่ตั้งค่านะครับ จากนั้นก็คือ จากนั้นก็ไปที่โพสต์สาธารณะนะครับ จะเห็นตรงนี้นะครับ จากเพื่อนนะครับ ให้เราเลือกเป็นสาธารณะนะครับ จากนั้นก็เสร็จนะครับ แล้วก็ให้เราทำการเทสนะครับ ว่าระบบจะไลค์ให้ไหม เดี๋ยวผมลองพิมพ์ว่าเทสนะครับ ผมตั้งไว้หลังจากห้านาที คือจะให้ระบบไลค์ให้นะครับ ขอพักสักนิดไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวจะกลับมาใหม่ครับ พอถึงเวลาที่เรากำหนดนะครับ ระบบก็จะไลค์ให้ด้วยอัตโนมัตินะครับ โดยระบบจะไลค์ด้วยแบบช้านะครับ ไม่ใช่ไลค์แบบไวนะครับ จะไปทีละไลค์ทีละไลค์จนว่าครบในจำนวนไลค์ที่เราตั้งในระบบนะครับ ขอบคุณครับ